อี พี ก่อนๆ เราพูดถึงเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา มีระบบดีดตัวปล่อยเครื่อง ทั้ง catapult และ อี มอ ตอนเครื่องลงมีระบบสายเคเบิลช่วยในการลงจอด แต่ไม่ใช่เรือทุกประเทศที่จะใช้ระบบนี้ ยังมีข้อเสียอีกหลายอย่าง แม้แต่สหราชอาณาจักรที่ใช้เรือ Queen Elizabeth เป็นเรือใช้น้ำมันเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ไม่ได้มีระบบดีดตัวเครื่องพวกนี้ ด้วยขนาดเรือ หกหมื่นห้าพัน ตัน ไม่ได้ใหญ่เท่าอาร์ฟอร์ดขนาด หนึ่งแสน ตัน ดาดฟ้าสั้นกว่า และไม่มีระบบดีดตัว ต้องใช้เครื่องบิน F สามสิบห้า บี รุ่นนี้ติดระบบขึ้นลงทางแนวดิ่งของบริษัทโรลส์รอยซ์หลักการทำงานตรงกลางลำจะเปิดได้ เป่าลมยกตัวเครื่องจากแกนต่อมาจากเครื่องยนต์ แรงยกมาจากกลไกระบบใบพัดตรงกลางเครื่อง ขนาด สองหมื่นเก้าพัน แรงม้า เป่าไปทางด้านหัว ส่วนด้านท้ายไอพ่นติดแบริ่ง สาม ตัว หมุนเป่าลมลงด้านล่าง หลังจากเครื่องบินเข้าตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ชุดสีเหลืองจะให้สัญญาณพร้อมปล่อย เครื่องจะวิ่งผ่านรันเวย์ที่เป็นรูปเนินขึ้นสู่ท้องฟ้า สำหรับการลงจอดก็วิธีเดียวกัน ใช้แรงดันจากไอพ่นและใบพัดกลางลำเป่าลงด้านล่าง และ landing ลงดาดฟ้าเรือ แม้แต่ขณะเรือโคลงเครื่อง F สามสิบห้า บี ก็ลงได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศแถวนี้เคยขอยื่นซื้อ F สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา แต่ถูกปฏิเสธไม่ขายให้ จากเหตุผลด้านเทคนิคและการฝึกฝน หมายถึงไม่ขายให้เพราะกลัวไม่มีปัญญาดูแล เครื่อง F สามสิบห้า มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้